ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับผมนะครับอีกเช่นเคยครับช่อง TT Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย dtac นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 7 ตัว 7 รหัสนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด Subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ และทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับ ก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับและรหัสของเน็ตฟรีดีแทคนะครับก็จะมีทั้งรหัสเน็ตตัวใหม่ก็รหัสเน็ตตัวเก่านะครับแต่ก็ยังสามารถเลือกกดสมัครใช้งานได้อยู่นะครับและพร้อมแล้วนะครับไปรับชมรหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่ 1 กันเลยนะครับ รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่ 1 นะครับกดดอกจัน222ดอกจัน181สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกนะครับระยะการใช้งานก็นานถึง 7 วันนะครับ รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่2นะครับกดดอกจัน399ดอกจัน255สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งานก็นานถึง 1 วันนะครับ รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่3นะครับกดดอกจัน103ดอกจัน911สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว5กิกระยะการใช้งานก็นานถึง30วันนะครับหรือว่า1เดือนนะครับ รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่4นะครับกดดอกจัน104ดอกจัน720สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว10กิกนะครับระยะการใช้งานก็นานถึง7วันนะครับ รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่5นะครับกดดอกจัน104ดอกจัน640สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกระยะการใช้งานก็นานถึง7วันนะครับ รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่6นะครับกดดอกจัน103ดอกจัน784สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว5กิกระยะการใช้งานก็นานถึง30วันนะครับ รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่7นะครับตัวสุดท้ายกดดอกจัน103ดอกจัน905สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วถึง10กิกนะครับระยะการใช้งานก็นานถึง7วันนะครับก็ครบไปทั้ง7ตัว7รหัสแล้วนะครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับให้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับ